หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบจ้า
หมัดกะแล้วเห็นแต่ใหญ่ใหญ่กว่าหมัดเมื่อวาน
<laughs> น้องเอิญก็เป็นอันอ่าเซลล์คนกล้าพี่น้องเอ้ยทั้งดำทั้งคน มื้อนี้นั่งมาซ้ำนั่งเป็นปอบมาซ้ำท้าย แต่ยังซ้ำบ่คักนะพี่น้องยังแปดหายบ่ทันไถหุดเนาะ คนงานเฮาก็โห โอ้ยยังไห้หนึ่งอีเอิญว่าสิแล้ว
เว้าให้นั่นนั่นให้เดียวนั่น
กูเลยว่าไห้นี่สิแล้วแล้วบ่เออว่ะ สิมาดำตะกะว่าซั่นพี่น้องจ้า ยายเปได้ฮอดร้อยแล้วบ่ เพิ่นตัดเอากะพี่น้องมือให้งัวเพิ่น ให้นี่แล้วได้ปลาขอเมื่อวานนี่เอามาป่นน่ะพี่น้องเอ้ย เกิบอีซีบ่นี่นะ นี่เกิบเจ้า เจ้าเจ้าเจ้ามันสิบ่ทันสองไห้นี่ เดี๋ยวขึ้นมาก็ให้เขาลกใส่อีกลกใส่ตะกร้า แม่น้องสีสู้ตายแม่น้องสีบอกว่า หาเงินไปใช้หนี้ซื้อปุ๋ยว่าซั่นมาเซ็นเอาปุ๋ยหันยายเขียวว่าซั่น สิมาลกหญ้าให้อีกว่าซั่นพอได้เงินนั่น ใส่สโลมให้ลูกกับผัวว่าซั่น <laughs> คือใส่กรุ๊ปบ่ทักทายพี่น้องมึงดูหา
อ่าโธ่สบายดี
โอ้ย
อ้าแซ่กุ๊บแล้วมันเนี่ยมันแดดแห้ง
แดดแห้งหักเสือแขนยาวฉันไม่ยอมใส่ค่ะ ป้าพี่น้องมัดกะเพิ่นหั้นนะ โอ้ย ได้ใจค่ะพี่น้องเอ้ย ลูกได้ลูกหนึ่งนี่อุ้มเซ่แต่แตดพอเลยพี่น้องเอ้ยป้า เซ่แต่แตดพอเลยลูกหนึ่งนะโอ้ ถ้าแต่มันบ่มีหญ้าเนาะทางแจนี่เนาะ ผัวเพิ่นกาแล่นมาเบิ่งงัวแล้วก็มาอีกพี่น้องเอ้ยตะกี้เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเครื่องมือ มาแล้วพี่อ้ายเอ้ยเมื่อเอาข้าวห่มแล้วมาได้ว่ะเมียก็มาตัดหญ้าให้ซองสอบ มาให้งัว โห ดู โห เก่งเก่งไล่เติบกาบักลายก็สิเบิดแหละ เฮ็ดเวียกบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่ใส่ส่งนะพี่น้องใส่สิ้นใครแต่เพิ่นใส่ล่ามคันใส่เคิร์ทแล้วพอแห้งผู้บ่าวสำน้อยสิแล่นตาม มื้อเช้านี่ก็ไล่ผู้บ่าวสำน้อยเมื่อใครจะมาโลกะซอยก็ได้ ไปพี่น้องไปส่องเบิ่งทีมงานดำนาเฮาหน้าหัวค่ำปะถานาโมงพี่น้องจ๋า หน้าหัวค่ำสามสี่ทั้งผู้โลกะเนาะนาโมงสามพี่น้องเป็นเจ็ด บ่าวกล้องจีบฮอดซะแล้วเนาะผู้สาวนี่เนาะ บ่าวกล้องจีบสาวนาโมง เป็นได้เครื่องเสียงคือดับแหละ เครื่องเสียงก็เมื่อยบ่ ป้าพอน้องโพสีคือดำหน้าไว้แท้น่ะ ป้าสัมปแดดเจ็บแท้นี่เมื่อยก็พักผ่อนเด้อขึ้นไปนั่ง เช้าเมื่อยจึงลงมาจ้ำต่อ เป็นได้คือดำไก่ผู้สาวแท้น่ะนะ มาก้อง ฮะ มาดำไก่ผู้สาวแท้น่ะนะ ผู้สาวอยู่หม่องหนึ่งผู้บ่าวอยู่หม่องหนึ่ง มันสิสอดโอ้ย ยัง ป้ามาสาย ฮะ ป้ามาแซน
มาแม่เอาเลย
ใช่ปะคะ ได้แล้วบ่เฟซกันน่ะขอเอาแล้วบ่ ฮะ
คือสิบ่ทันได้
จีบมันติดได้ให้มันได้กินซีนได้นี่
ผู้บ่าวเด้ก็
<laughs> ขอเอาในสาย เออมึงดูมันได้ปลาดุกสูตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไม่น่าบ่ มาดูข้างไหน
พอดีแล้วมึงให้มันใหญ่ป่นขนาดนั้นอีเอิญน่ะ
ฮะที่ใหญ่แค่น่ะ
จังหวะ
มันมันมันแดดมันแข็งเนาะ
อืม
ยาวอะไรเลย
<laughs>
ไปปลาเปีย
พี่อ้ายก็ใส่ส่งข้าวสารเห็ดเวียกเลย น้องสีรอดไหมสู้ตาย บ่รอดอีกเลย <laughs> ทีมงานเรา สู้สู้ สิไปบ่คือขี้ต้มแท้เนี่ยโอ้ย เกิดได้ลายหายเติบเลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าไห่ หกไห่นี่เจ็ดไห่เทิง แล้วก็ตะกร้าอีกสอง ไห่นี่ก็ไห่บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไห่เทิงนะไห่บักใหญ่ แล้วก็หาสิอัปเดต ว้ายเกือบก้นขี้ทาง แล้วก็เดี๋ยวสิอัปเดตตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ตัวพันไทยหุดนี่สิไทยหุดไว้ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างขี้ดำ ไห่บักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไห่ เฮ้ย เดี๋ยว ไทยหุดไว้สักก่อนพี่น้องเอ้ย แปดไห่พี่น้องจ้า เกือบดากเกือบดากย่ำ ต้ม มันบ่เบิกหกเจ็ดสิบผู้บ่เอิ้นให้นี่เอิ้นมันบ่เบิดหกเจ็ดสิบผู้บ่ให้นี่นะคือยาวแท้ลูกสาวก็ดีขึ้นแล้วขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนขอบคุณสี่หมื่นกว่าซับเนาะขอบคุณคนอยู่เบื้องหลังขอบคุณทีมงานบ้านหลังสีเขียวที่มาดำซอยขอบใจน้องแม่น้องเดือนขอบใจหลานๆขอบใจทีมงานที่มาซอยพี่น้องเฮ้ย
มันตายแล้ว
ใส่
นี่
มันเอาในใส่เอิญ
นี่
ป้า
ปลาดุกพันธุ์เลย
พี่น้องในหน้าเฮานะมีทั้งปลาดุกปลาขอได้พี่น้องเอ้ยป้าแม่เดือดปลาดุกพันปลาดุกหน้าได้เรื่องเนี่ยนี่มึงสิว่าปลาดุกพันมันเรื่องนี่เนี่ยปลาดุกหน้า
แม่น
เว้ยปลาดุกพันในใสมันสิเป็นแนวนี้
ตายตอน ตายแต่เขาไทยผมบ่จะ
โอ้ยเลือกสิเอามาปน
เสะ
อืมพี่น้องปลาขอก็มี
เอา เอารถออกมาเที่ยวขาดออกบ่
เอาขึ้นไปตามนี่แล้วลิกเอ้ยมันจะมาแบกอะบ่มันคือบ่มาเอาไถ
เฮ้ยเจ้าก็บ่มาเอาไทย
ไปเอาไถซะก่อนคาดน่ะแบกเอา
บ่ละแค่เนาะบัดจิออกไปเอาไก่นี่ออกไปสิพออยู่บ่
บ่พอ
สามสิบเดือนนี้ถูกบ่
นับมึงดูค่ะ
สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเก้าสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดเข้าไปนำสอง
นี่
ก็ยังเหลืออีกได้ผมสามสิบ
บ่พอให้เขาไปลกใส่น้ำทั้งยาวทั้งใหญ่พี่น้องเอ้ยหาสุดท้ายมึงตาย
เจ็บท้อง
แดดแห้งพี่น้องเอ้ยเข้ามาเฮ็ดให้ซ้ำนี่ก็โอ้ยบุญโถแหละวันละสองร้อยบาทพี่น้องจ้ากล้าก็ให้เพิ่นเพราะว่ามัดใหญ่เนาะเฮาให้เพิ่นคู่ละสามบาทพี่น้องจ้าเอ้ยคู่ละหกบาท
หมัดใหญ่ดิ
มัดละสามบาทพี่น้องเอ้ยใหญ่อยู่ห้วยลูกหนึ่งนะเสแต่แตดแล้วพี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลีหรอขนาดเห็ดมัดใหญ่นี่เนาะเอิญยังเปลืองเนาะ
มันกลายกี่
อืมสู่ตายทีมงานนโมงกับนางหัวคำปะทะกันพี่น้องจ้ามีผู้บ่าวผู้สาวคู่หนึ่งเนาะกำลังสิเป็นอ่า
ยามยามยามเช้าน่ะบ่ได้ปากบ่ได้ติงนะ
อิหยังวะ คู่รักแห่งปีพี่น้องคู่รักแห่งกำลังมาแห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเชียร์แต่เขาอยู่ไกลกันสิเป็นให้เป็นอันคู่จิ้นกันก็ได้
ยามแลงด่างเฮียขาดกันละใส่ละใส่คู่หน้า
<laughs>
ว่าเอาแม่มเอาแม่ม
อ่า อืม อืม
คือป้าวันนี้จะเดือน
คันสิเอาอันกระท่อมมาต้มสู่คนงานกินกะย่านยันคอตีขี้ตมเจ้าได้ผัดสิลาบซื้ออาบซื้ออาบผัดสิว่า บ่แล้วดอกนาน่ะ
ครับอะไรเนี่ยคือว่าไปเล่น
ดำสีแล้วให้นี่ไปล่าวก้าซอยดำตะกร้าเลยมันขึ้นขึ้นไปเบิดซะ
เพื่อแล้วให้นี่พอดีสี่โมง ตอนนี้กำลังสามโมง
โอ้
สามโมงเดี๋ยวไปว่า สามโมงยัง
อืม
ยังสามนาที
ไวว่าเนาะคือว่าลงมาคราวเดียวหนึ่งเหาะสามโมงอะ เอาลงมาก็บ่ายโมงครึ่ง
เวลามัน
ไม่ทำไม่ตี
ไม่ค่ำไหวบ่
เวลามันสาย
เวลามันสั่นยามแลงพี่น้องเอ้ย
กันห้าว่าหนูจะเว้นมันบ่ลงหกโมงมันก็
อืม หากตะเวนน่ะยังอยู่สูง ทีมงานเหย้าแดดพี่น้องเอ้ยสงสารเนาะเฮ็ดได้
ให้มันคือสีดำคักเนาะน้ำลาย
ฮะ มันก็ห้องมันกันเลยเลย โอ้ย
เบิ้งผมนะสีดำ จุดค่ำเลย
พุ่นน่ะ สีดำจนค่ำว่าซั่น
ป้าให้มันมืดเลยให้เรามาดำคนเดียว
อ่า
เอาไหม
จงไว้แล้วเคนเคนต้นนั้น โอ้
กูนะ จีได้หมดแรง
หนีบนมซะได้หั่น
พออยู่ได้เนาะ
<laughs> โอ้ยจีจ้ำอองแซ่บคือหยังนี่ <laughs>
พี่
เศร้าห่มพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง
ตักให้ฉันกินหน่อย
ค่ำแล้วยังแดดอยู่ ว่าค่ำว่าสิแดดอ่อนลงบ่มี
ไม่ไหว
ไหม้เข้าไหม้เข้า โอ้แปดไห้นะก็เนาะ เสียงเข่งอยู่ได้ไห้บักใหญ่บักใหญ่
เพิ่งมาได้ดำอ่ะฝนตกหมดแล้วบอก
บ่ไทยจับเขียดที่เอกไปอ้อม ตายแหละ
น้ำจะเครื่องหม้อเลย
กบมันได้บ่หลาย ยามแรงเป็นเขียดชายเด้
อืมก็แม่นเห็นยามแล้วมันเขียดทราย
จะไปกิน
ยามนี้เป็นเขียดที่แอก
แส่น้ำโอฟาชิขาว น้ำน้ำน้ำกันนะคุย
นี่แน่ แล้วไปเลยพี่น้องเรือให้เขาซ้ำตะกร้าให้ซองตาเนาะแล้วก็ยังซองตาตะกร้านะพี่น้องเอ้ย ว่าค่ำและโมงนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตะเวนนะยังแดดแดด ตอนเที่ยงกินน้ำอัดลมพี่น้องจ้าตอนแรกกินดีโดพี่น้องดีโดแข็งแข็งแสเป็นอะไรให้ แน่มาดูให้ ตายหรือยัง <laughs>
มาแต่เทื่อเดียวนี่แหละ
หนังสีอยากโตนงานว่าสันมาเมื่อได้ก็มีแต่อยากโตนมึงบ่โตนมั้งกูบ่จุเทือนมึงถิ่ม
ไปจูรถเฮือนน่ะ
มันจังบ่ได้อยู่เนาะ
จะมาอยู่น้ำเจ๊อืม
อืมอยู่เที่ยงหน้าก็หมดแล้ว
อยู่ก็อยู่เที่ยงหน้ากับ
อืม เอาผู้เอาผู้บ่าว
เอาผู้บ่าวมานอนนำ
อืม มากินดีเด้อเด้อจังไปเจ้า
ครับสบายดี
ฮ้อนแดด
หนาวแดด
อย่าตั้งหน้าพงแล้วไปจ้ะ
กระติกพี่ซีกระติกนะหอยหิวลงมาพี่ซีติกน้ำนะ หิวลงมาให้หน้าบ่มีฮอดห่มสินั่งเนาะ
กล้องอยู่นะกล้อง ใช่มึงกัน
จกตาใช่ปะ
ปล่อยลงมายังได้เรียกอยู่เด้อ
อืม
ดำนา
เอ้ยตั้งติ่งต้นเขาเลยนะ
ตั้งติง
ห้ามตอนแรกพันดำจะกก มีแต่คนกะ
เป็นไรพี่น้อง ไปดี
บายดี
เมื่อยบ่
สบายไปไหนเหนื่อย
บายดี
เราได้กบเมื่อนำได้เถานะโหเราไปอีกแล้วโห
ใช่ ไปเฮ็ดหยังน่ะ
เราไปเราไปเอาอีกแล้วนะ เอากบมือออมใส่พักอีเลิศยังวะ
แม่นบ่บ่แม่นเราเห็นปลาดุกใหญ่บ่จักยันงัก
<coughs> เนี่ยซะเอิญปลาดุกเด้อเอิญ
อักหมงไว้
เอาง่ายยายบ้างเหรอดิ
เอาเมื่อแล้วเอาเมื่อตอนไหนนะ
คนแรงมาแล้วเออแล้ว
อืมกระป่นแรงนะ
ยันว่าเห็นปลาดุกแล้ว
อีแม่เท่ามึงกินข้าวแรงอยู่พี่บ่ กินกับถากินจากมื้อเขาบ่ได้หนึ่งข้าวอยู่พุ่นก็ได้ น่าได้แล้วเพชรนะกล้อง
จักเหลบ่ได้ฮู้บ่ได้เล่าหยังเลย
ฮะ <laughs> จีบมาติดเด้อ
โอ้ยบ่อยากพ้นแขวเนาะ
<laughs> พ้นแขวไปกินสินี่
พ้นไปรถ
ก็เหงาแล้ว
ได้ตาเถาคือบ่ไปหายายเถาแน่แนมมีแต่แนม
เออยังเท่า
จะหน่อยแนมมาจะหน่อยแนมมาอยู่
แนมเรายันบ่ทันได้แล้วนะ
อืม
บ่ เรา เราย่านปู่เฮามือ
อือเรายันบ่ทันก็ยันบ่ทันพวกดำ
มึงก็แก้ปูเออมึงแก้ยากมึงมาได้สปูมึง
ห่วย
อันนี้ครูครูจิ้นน้องก้องพี่น้อง
เรายังว่า ขึ้นมานี่
ตาปักใส่อยู่กล้องก็ได้
โอ้ยสิได้ฮะมันมีผู้จิ้มเนาะ ตาเด้
เสียดายบ่มีครูจิ้มมาซะ
ไปก็จิ้มแจ่วนี่
น้องสี
ฟาดเมื่อคืนนี่บักพี่กับตาแบบมันเข้าเป็นในเลยนะป้อ
จีบสาวน้องกล้อง
ตา แดงเป็นจะเลือดเบิด
อืมไปเห็นได้จังให้ผีกระตา
บ่ ไปจี้พี่ มันพุ่งกับตาป้าโตข้านนี่เลยปอดมื่นบ่ได้
อืม
พาตบปากบ่บอดเนาะ
โอ้ยายแปรลุยพี่น้องโอ้ นั่งลกกะใส่แขนยาวบ่ใส่ได้
แม่มาหาแตะกิ๊กบ่
แย่งมาหาตะกิ๊กเพิ่น
เพิ่นย่านบ่ทันเพิ่นว่า ให้ลุ่มนี่ให้เขามาลกซอยเด้อว่าซั่นเออว่า
โอ้เขาสิลกผู้จักหมัดผู้ละสองหมัดก็พอ เหยียบเข่าวะนะเฮ้ยในตีนนะโอ้ยแปรเลยเซ
จะค่อยดำเองเนาะ ดำผู้เดียวเด้
ขึ้นนำตะกะแล้วพี่น้อง เจ้าสิได้ให้ติบกับเจ้าพอมันก็กลายเวลาแล้วเนาะ วันละสองร้อยบาทพี่น้องไอ้จ้างก็ได้ ลกกะกะ คู่หนึ่งห้าบาทแน่ให้ ให้เพิ่มเพิ่นคู่หกบาท <coughs>
งูตัวนั้นนักกระตูมันก็ไปไหว้สมเก้าฮะแหละ
อยู่ไทยนะบ่ได้รับ ฝนตกงานนี่ก็พาอยู่ก็ใกล้ๆป่าน่ะไม่เห็นเลย
น้ำหน้าแก่มันกะบ่ได้นะ
บ่
เฮี้ยงผู้สาวเพิ่นแห่งเฮ็ดเฮ็ดขี้กระตุ้ย ฮะ สองบักสาย บักซีกับบักก้องนี่ เจ้าบ่เอาเจ้าบ่เลี้ยงบ่ <laughs> โดนยายเปเผา หิบเอาเด้อคำเลยเด้อสิเลิกงานแล้วหิบเอาเด้อเพชรผู้สาวน่ะเด้อ
ว้าวนี่ยังกลัว
<laughs> ดำหน้าจนสิขึ้นยังบ่ได้เพชรกันอยู่นี่ จำจำจำมันสิคำก่อนแล้วนี่
จำปลาคือจำปลาเนาะจังไว้
เฉพาะจังหวะดำกะเปลืองใส่ลายหลี ยายเป ยาย ได้เท่าไรล่ะเจ้านะ ได้เท่าไร โอ้เก้าสิบปลายพุ่นน่ะ โถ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 แล้วสิมีเงินจ่ายบาทนี่ ตาย เก่งอะไรเนาะ บ่มีเงินจ่ายแล้วเป็นหนี้ไปแล้วนี่ รอเขาเคี้ยวพุ่นเด้อ อืมเกือบเบิดตาพี่น้องเอ้ย แม่น้องโพซีเห็ดแล้ว
เขามาโลกล้าเราจะกล้าหาซิบมัดแม่มาโลกผลพอร้อยมัด
จัก ลูกก็คือบ่เก่งซะแม่วะ
โลกไปค่ะในนี้จ้า
พอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าไว้สำนีเนาะกะสีล่อจ่ายเงิน ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะขอบใจทีมงานบรรณโมงแล้วก็นางหัวค่ำพี่น้องจ้า
นี่เป็นโยม
<laughs> จำแล้วก็ลงให้นี่แล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย
ยอม
นี่แล้วให้นี่แล้วมีลูกปลาขอหน่อยนะนี่
แม่มันยุ
แม่มันเอาไปกินว่านนี่ได้ไปป่นแหละ <laughs> มีหัวปลาขออยู่พี่น้องเอ้ยปีนี่นะป้าที่ตะสะออน เออพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี